ไม่ไม่ไม่
โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
มันแก่ น่าจะ
I think you can see the the bruise
Yeah, yeah, you can see the big bruise, and is her leg's broken? Is it? Oh yeah, it's like very loose.
แต่อนาคตมันจะเป็นข้อเสื่อม แก้ไขก็คือตัดหัวกระดูกออกปึ๊บอันนี้ก็ตัด
สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผมแล้วก็น้องจ๋าอีกแล้วนะครับ ผมไม่เคยบอกเลยว่าผมชื่ออะไรหรือเปล่าใน YouTube ผมชื่อเอิร์ธนะครับ เป็น content creator ของ Happy Doggo นะครับ วันนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปหาน้องหมานะครับ ไปช่วยน้องหมาเป็นน้องหมาตัวเล็กนะครับ เหมือนน่าจะเป็นชิสุน้องเหมือนอสภาพไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็โดนรถทับนะครับ ไม่รู้ว่าขาน้องเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าจากที่ดูในรูปเนี่ยก็น่าเป็นห่วงนะครับ ก็เรากำลังรีบไปแล้วครับ แล้วก็เนี่ยครับนายอ้อเขาก็กำลังนอนอยู่ข้างหลัง <laughs> เจ้านายเรานอนอยู่ข้างหลังนะครับ ก็กำลังไปด้วยกัน น้องจ๋าก็เป็นคนขับรถให้ผมนะครับ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอการช่วยเหลือน้องหมาของ Happy Doggo ในวันนี้กันนะครับ ไปเลย We're here, first stop. Let's go. What do you got? Oh, here we go. สวัสดีครับ Hello. Oh, she got an injury.
Yeah.
She got hit by a car?
มันแก่
มันมันฟางค่ะ
น่าจะ
I think you can see the the bruise
Yeah, yeah, you can see the big bruise, and is her leg's broken? Is it? Oh yeah, it's like very loose, and she's been hit there.
กลัวว่ามันจะไม่จะไม่ใช่ขาอย่างเดียวเนี่ยเพราะว่า
Get internal bleeding.
Yeah, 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 yeah.
แต่ดีนะที่ว่าไม่หักแบบนี้รถหัวไม่หักแบบนี้ถ้าหัวหัก
The car reversed over it or something?
เลยแบบนั้นน่ะมันน่าจะเบียดเบียดนะ
ครับก็เจอน้องแล้วนะ ตัวนี้ น่าจะขาหักนะครับ แล้วก็เห็นมีรอยช้ำด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพาน้องไปเอ็กซเรย์ก่อนนะครับ ที่โรงพยาบาลเพราะว่าเห็นรอยช้ำที่ท้องแล้วก็เหมือนกลัวว่ามันจะไม่แค่มันจะไม่ใช่แค่ขาเนาะน้องจ๋าเหมือนแบบมีรอยช้ำ
มีเลือดออกข้างใน
อืมน้องซึมๆด้วยนะ ต้องดูว่าน้องแบบยังยังกินข้าวหรือว่ายังอะไรได้หรือเปล่าแต่ว่าครับเดี๋ยวก็รีบพาน้องไปที่โรงพยาบาลแล้วก็ให้คุณหมอตรวจละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งถึงแล้วไปหาหมอกัน พี่หมอเขา จับ ดูคร่าวๆของเจ้าวุ้นเส้นนะครับ ตรงขา คิดว่าน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าอาจจะเป็นที่ขา อย่างเดียว แต่ว่า เท่าที่ดูคือเหมือน อาจจะบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังด้วยนะครับ ซึ่งก็ เป็นเรื่องใหญ่เลยทีเดียวเนาะ ก็ วุ้นเส้นไป เอ็กซเรย์อยู่นะครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงน้องร้องหรือเปล่า แต่น่าจะ น้องน่าจะเจ็บมากนะครับ ถ้าเป็นกระดูกสันหลังเนี่ย อาการบาดเจ็บมันก็จะร้ายแรงมากกว่าขาหักนะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะส่งผลต่อพวก ระบบประสาทอะไรอย่างนี้ด้วย สงสารนะ ได้ยินเสียงไหม
อืม
มันร้องอ่ะ น่าเจ็บนะ อาจจะต้องแบบ ผ่าตัดหลายรอบเหรอครับ
ก็ ผ่าตัดเนี่ยผ่าตัดใส่ตรงนี้ก่อนแล้วหัวกระดูกเนี่ยค่อยมาแก้ทีหลัง
อืม
ใส่สกรูสองจุดตรงนี้
อืม
อืม
มาครับ
หรือถ้าแก้ หมามันจะกลับมาใช้ขาแล้วเดินได้ไวกว่าถ้าไม่แก้ ก็ไม่ตายนะแต่ว่ากว่ามันจะกลับมาเดินได้อะนานมากอะ หรือ ไม่รู้
อาจจะไม่ได้เลย
เชิงกรานเรียกว่าตอนนี้ที่มันเจ็บเยอะๆอะเป็นเชิงกราน แต่อนาคตมันจะเป็นข้อเสื่อม แก้ไขก็คือตัดหัวกระดูกออกปึ๊บอันนี้ก็ตัดหัวกระดูกปึ๊บแต่ยังไม่ต้องแก้ไขครั้งเดียวแนะนำให้ปิดตรงนี้ก่อน เราใช้ยาเจาะตา
ก็ น้องกระดูก เชิงกรานหักนะครับ แล้วก็มีกระดูกซี่โครงหักด้วย อวัยวะภายในมัน ยังโอเคอยู่ แต่ว่ากระดูกขาอะไรเงี้ยก็หมอก็บอกเลยว่าแหลกนะครับ ก็ใช้เวลาในการรักษานานแน่นอนนะครับ เจ้า วุ้นเส้นเนาะ ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ วุ้นเส้นนะ ก็น่าจะต้องส่งไปผ่าตัดที่โรงพยาบาล ใหญ่นะครับ บนฝั่ง เพราะว่าที่สมุยอาจจะ ไม่สามารถทำได้ เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่พร้อมนะครับ พาเราก็พากลับไปพักฟื้นที่ Happy Doggo แล้วเดี๋ยว ทางทีมก็ต้องมานั่งคุยกันนะครับว่า เอ่อเราจะทำยังไงกับน้องต่อไป แต่นั่นแหละครับ ก็ต้อง ส่งไปผ่าตัด อดทนไว้นะ อดทนหน่อยนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้มข้างหน้าไปก่อนก็ได้ มันระแวงมัน โทษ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  ได้ปะ โอเค โอเคโอเค
ขอดูหน้าหน่อยจิ เจ็บเหรอ โอ้ยหนูเอ้ย ลื่นปรืด กระดูกเชิงกรานหัก เหมือนหมา ใครเห่าเนี่ย นิ่มเลย เออ โอเค เราพักตรงนี้นะ วุ้นเส้น เราพักตรงนี้ก่อนนะ เราก็พาน้องไปหาหมอมาแล้วนะครับ สรุปก็คือที่คุณหมอบอกนะครับ มี ซี่โครงหักนะครับ มี อ่า อ่ากระดูกเชิงกรานหักนะครับ แล้วก็ ไอตรง อุ้ย น้องให้เกาพุงเหรอ ไอตรงกระดูกข้อข้างหลังสองอันเนี่ยก็หลุดออกจากเบ้านะครับ ซึ่งเคสนี้เนี่ยเราต้อง ส่งตัวน้องไปผ่าตัดที่หัวหินนะครับ เดี๋ยว เอ่อก็เราก็ต้องนัดกับ พี่หมอที่นู่นนะครับ เพราะว่าโรงพยาบาลสัตว์เกษตรที่หัวหินก็เป็นโรงพยาบาลที่ เป็น เป็นโรงพยาบาลใหญ่แล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องกระดูกนะครับ ถ้าเราอยากให้น้องมีโอกาสกลับมาเดินได้ก็คงต้องส่งน้องไปผ่าตัดที่นู่นเนาะ เดี๋ยวเราจะพาน้องออกไปเข้าห้องน้ำกันนิดนึงนะฮะ อยากไปห้องน้ำไหมน้อง ไป ไปพี่พาไปเนาะ ก็ไม่อยากให้น้องเจ็บนะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆพี่ค่อยๆพาไป พี่ค่อยๆพาไป โอ้ค่อยๆพาหนูไปนะ โอเค โอเคค่ะ เพราะว่า น้องเขา เข้าห้องน้ำเองไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้องยัง ขยับ ตัวไม่ได้เยอะ รู้สึกว่าน้องก็น่าจะรู้สึกเจ็บน้อยลงเยอะแล้วนะครับ โอเค ค่อยๆลง ค่อยๆลงนะ โอเค ปวดท้องไหม <laughs> ก็ ก็ถือว่า หนักอยู่พอสมควรเลยนะครับ อาการของเจ้าวุ้นเส้น แต่ว่าตอนนี้ วุ้นเส้นเขามีสองชื่อนะ ชื่อไทยก็คือวุ้นเส้น แล้วก็ ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Noodle นะครับ ฝรั่งเขาจะได้เรียกง่ายๆหน่อย <laughs> ซึ่งค่าใช้จ่ายของ เคสวุ้นเส้นเนี่ยก็ ปกติเวลาผ่าตัดพวกนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างแพงเลยนะครับ ค่าเดินทางก็ค่อนข้างแพงเหมือนกันนะ จากเกาะสมุยไปหัวหิน แต่ว่า ก็ ยังพอเป็นเคสที่ พวกเราช่วยเหลือได้นะฮะ เป็นหมาที่น่ารักมากจริงๆนะ เป็นหมาที่ คิดว่า เราไม่น่ามาเห็นน้องที่ต้องมาแบบเจ็บแบบนี้เลยเนาะ ก็เป็นหมาที่น่ารักมากเลยนะครับ พี่คนที่เราไปเอามาเนี่ย คือเขาบอกว่าเขาได้วุ้นเส้นมาเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะ ตอนน้องอายุประมาณเจ็ดขวบเหมือนน้องก็โดนอ่าโดนคนทิ้งนะครับ เขาก็ไม่เลี้ยงแล้ว แล้วเขาก็เลยมาเอามาให้พี่คนนั้นนะฮะ ตอนแรกเราก็ติดต่อพี่เขาไปนะครับว่า ค่ารักษามันก็น่าจะหลักหมื่นนะครับ เขาก็ ไม่พร้อมที่จะ ไม่พร้อมที่จะ ดีๆนะแพนด้า เธอมาทำไมเนี่ย ฉันกำลังถ่ายวิดีโอกับวุ้นเส้นอยู่ คือแพนด้าก็คืออยากแจมทุกคลิป อยากแจมทุกเวลานะ ไป โอเค เขาไม่ไปหรอก ก็คือพี่คนที่เป็น ที่เขาดูแลวุ้นเส้นนะเขาก็บอกว่า เขาก็ไม่มีกำลังนะครับในการรักษา ซึ่งจริงๆต้องบอกว่า พวกเราไม่ได้ช่วยแบบนี้ได้ทุกเคสนะ สำหรับ คนที่แบบ ดี เอ็ม เข้ามาหาพวกเรานะครับ ภารกิจหลักของ Happy Doggo มันคือการลดจำนวนประชากรน้องหมานะครับ ก็คือการทำหมัน ซึ่ง เงินส่วนใหญ่ของเราอ่ะมันก็ไปที่ตรงนั้นนะครับ เพื่อทำการลดประชากร เพราะว่าเชื่อไหมว่า เราต้องปฏิเสธเคสยากๆหลายเคสเลยนะครับ เห็นว่าพวกเราไปช่วยมาน้องหมาหลายๆตัวที่เราไปช่วยมาเห็นลงโซเชียลมีเดีย มี อีกเยอะกว่านี้นะครับ ที่พวกเราจำใจต้อง ปฏิเสธไป เพราะว่าหนึ่งคือกำลังคนของเราที่ Happy Doggo เนี่ย ที่สามารถดูแลหมาได้จริงๆก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ Happy Doggo ดูแลหมาอยู่ประมาณ ยี่สิบ ตัวนะครับ แต่ว่าจะเป็นหมาป่วยซะส่วนใหญ่ส่วนอย่างแพนด้าอย่างเงี้ยตอนแรกเขาก็ป่วยหนักเกือบตายเลย แต่ตอนนี้เราก็หาบ้านใหม่ได้แล้วเนาะ ซึ่งถ้าเราสมมุติว่าเรารับเคส ทุกเคสมาเนี่ย ถ้าไม่ได้เป็นเคสที่หนักจริงๆอ่ะ เราก็จะไม่สามารถช่วยเคสแบบวุ้นเส้นได้นะครับ ที่เป็นเคสฉุกเฉินเนาะ ซึ่งบางทีเราไม่ได้รับ ไม่ใช่เราว่าไม่อยากรับนะครับ แต่ว่ากำลังเรามันยังไม่ถึงยังไม่ถึงขั้นที่เราจะรับได้ทุกเคสจริงๆ ซึ่งก็อยากให้เข้าใจด้วยนะครับ แต่ว่าเคสไหนที่เราคิดว่าเราสามารถช่วยได้เราก็ช่วยอย่างเต็มที่ แล้วก็พยายามให้คุณภาพชีวิตน้อง ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ ใช่ไหมวุ้นเส้นอุ้ยมีมดขึ้นด้วยเราอะไม่รู้ว่าน้องยังมองเห็นชัดหรือเปล่านะ พาน้องมาน้องมีขี้ตาเยอะอันนี้ <laughs> ก็เช็ดขี้ตาให้น้องแล้วแพนด้าทำอะไรอะ
แพนด้าแย่งซีน
แพนด้านี้มันไม่ใช่วิดีโอหมาป่วยของเธอนะ เธอหายป่วยไปแล้ว แล้วเธอกำลังจะย้ายบ้านไปอยู่สกอตแลนด์แล้วนะ ไอแพนด้า ทำไมตาแดงจัง
แพนด้าแย่งซีนหนูเลย
แพนด้าน้องเล่นด้วยไม่ไหวหรอก โอเคครับผมกับแพนด้าแล้วก็ วุ้นเส้นก็ ต้อง bye bye แล้วนะครับ วันนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Happy Doggo Thailand ด้วยนะครับ แล้วก็ กดตามเราได้ในทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ในโซเชียลมีเดีย bye bye ครับ bye bye วุ้นเส้นไหนหอจุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บ อืม อ่ะจุ๊บจุ๊บพี่ๆเขาหน่อยวุ้นเส้น